BMW นะ R1100S นะรถของทางช็อปของเราเองนะฮะ คันนี้ก็ตั้งใจไว้ว่าจะมาปั้นให้มันเป็นรถที่ไว้ขี่ในสนาม เพราะว่าอุปกรณ์ให้มามันก็เป็นอุปกรณ์ที่ไปทางสายซิ่งนะครับ ท่อไทเทกล่องจูนนะครับ quickshift โช้ค Ohlins นะ part คาร์บอน นะครับ คราวแล้วเรา service โช้คหน้า Ohlins ไปแล้วนะ คราวนี้เราก็จะมา service โช้คหลัง Ohlins นะครับ ตัวนี้หายากนะครับ เป็น rare item อีกชิ้นหนึ่งนะครับ เห็นขายกันอยู่ใน eBay โช้คหน้า 40,000 นะครับ ตกใจเลยนะครับ มือสองโช้คหลังหายากมากนะครับ เพราะว่าขามันเป็นขาแบบตัว U แบบเนี้ยนะครับ แล้วมันก็เป็นขาที่แบบกว้างนะครับ เคยคิดจะเอารุ่นอื่นมาแปลงใส่เหมือนกันนะ แต่ว่าเราก็อดทนรอนะครับ รอเจอเนื้อคู่นะ พอมาเจอคันนี้มาทั้งคันเลย <laughs> ก็เดี๋ยวเราเอาไป service ยังไม่รั่วนะครับ ยังไม่รั่ว แต่เดี๋ยวเราจะ ดูว่าเราจะเปลี่ยนซีลเลยดีไหมนะยางกันกระแทกก็ไม่เหลือไม่อยู่แล้วนะฮะ ระบบการปรับ rebound ก็ยังทำงานอยู่ฟังเสียงนะครับ ดังหนักแน่นนะครับ มีระบบ compression ด้วยนะครับ ปรับ preload ด้วยระบบไฮดรอลิกนะครับ มันเจ๋งมากจริงๆนะคู่นี้ นะครับ อันเนี้ย ซื้อขายกันผมว่ามันไม่ต่ำกว่า 40,000ถ้าเกิดว่าโช้คหน้ามันยัง 40,000นะ โช้คหน้าเล็กนิดเดียวเองนะ นี่โช้คหลังนี่เบิ่มเลยนะครับ อันนี้ก็ถอดออกมา ตัวนี้ก็เป็นโช้คแบบว่ายุคเก่านะ ประมาณปี 2000 ต้นนะครับก็มีค่าสปริงที่แค่ 130 นิวตันเองนะ ผมว่ามันก็น้อยไปหน่อย <laughs> แต่ว่าด้วยความที่ว่ามันไม่ได้เป็นรถแบบว่า dual purpose นะครับ มันเป็นรถ sport touring นะครับ หรือว่าเป็นรถสปอร์ตนะครับ ถ้าเราติดกล่องข้างเข้าไปก็เป็นกระเป๋าเดินทางนะครับ ก็สามารถที่จะเป็น touring นะครับถ้าขี่สปอร์ตก็ถอด rack ถอดกระเป๋าออกนะ รถก็จะน้ำหนักเบาลงไปอีก อันนี้ซื้อก็แล้วแต่คันนะครับ บางคันก็มี rack มา บางคันก็ไม่มี rack มา บางคันมีแต่ rack มาไม่มีกระเป๋านะ อย่างคันแรกของผมเนี่ยไม่มี rack ไม่มีกระเป๋านะครับ ก็เหมือนคันดำคันนี้นะครับ ก็ต้องไปตามหาเอาเหมือนตามหาดราก้อนบอลนะได้ rack มาจากคนนึง ได้กระเป๋ามาจากคนนึง นะครับ คันเหลืองคันที่2ที่ผมซื้อมาก็เป็นรุ่นเดียวกันนะครับ ก็มี rack มาให้แต่ไม่มีกระเป๋านะครับผมก็ไปตามหากระเป๋ามานะครับ ตามหากระเป๋ามากระเป๋าเป็นคนละรุ่นอีก <laughs> ก็ต้องไปตามหากระเป๋าอีก นะครับก็เป็นเรื่องเล่าสนุกสนานนะครับ ของคนที่จะทำรถ restore อะไรพวกนี้มันก็จะทุกคันมันก็จะมีตำนานนะครับ มันไม่ได้แบบว่าซื้อมาสำเร็จรูปสวยปิ้งเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่รถมือหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นรถที่เจ้าของรถดูแลมาอย่างดีนะอันนี้ก็เดี๋ยวเราทำการถอดสปริงแล้วก็ไปล้างทำความสะอาดนะครับ หรือออกมานะครับ ก็เป็นชิ้นๆเลยนะครับทำความสะอาดร่องเกลียว ก็เดี๋ยวเราไปล้างน้ำอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะ drain น้ำมันออก ต้นนี้ก็ไม่รู้ประวัตินะครับ ติดรถมานะครับ ติดรถมา มันเป็นรถแบบ Racing อะนะ เจ้าของเก่าก็ขี่ในสนามนะ ที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็ หรือทั้งห้องแก๊สและห้องน้ำมันนะครับ โช้คก็สภาพดีนะครับ ถึงแม้ว่าจะอายุน่าจะมีสัก 20 ถึง 25 ปีแล้วก็ตามนะครับ โช้คที่ญี่ปุ่นเนี่ยบอกเลยว่าเขาดูแลดีนะครับ ยิ่งถ้าเกิดว่าเป็น นักขับนักขี่ที่ใส่ใจ performance นะครับ เห็นไหมฮะน้ำมันสีคล้ำนะครับ แต่ก็ ยังคงสภาพความเป็นน้ำมันโช้คของ Ohlins อยู่เห็นไหมฮะ มันเจ๋งมากนะครับ มันเจ๋งมากเจ๋งจริง ๆ นะครับ ไม่มีความสึกหรอเลยนะครับ ยิ่งเป็นโช้คของผมเองด้วยผมยิ่งดีใจ <laughs> นะครับ ก็ต้องให้ความใส่ใจบ้างนะครับ คุณอย่าแบบว่าใช้จนมันแบบแย่แล้วอ่ะจนมันรั่วแล้วค่อยส่งมาไอ้พวกประเภทรั่วแล้วค่อยส่งมาเนี่ย ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรอดนะครับ เพราะว่า น้ำมันกว่ามันจะ ชื่อโช้คกว่ามันจะรั่วน้ำมันมันก็คือแบบเกินไปแล้วนะครับ น่าจะเกินไป2รอบอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันไม่ควรนะครับก็เดี๋ยวล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ประกอบนะฮะแล้วก็ไปแว็กแว็กเสร็จแล้วก็ เซ็ตน้ำมันของ Ohlins เข้าไปนะโช้คก็จะกิ้งกิ้งเลยนะครับ นุ่มนวลนะครับการโช้คก็ยังสวยใสอยู่นะครับ ถือว่า โชคดีนะครับ ได้ของดีมานะของหายากแล้วก็สภาพดีนะครับ ก็ทำความสะอาด shim วาล์วนะครับ ลูกสูบนะครับ ก็สารเคลือบก็ยังอยู่ครบนะครับ นี่คือความใส่ใจในการดูแลนะครับ ถ้าน้ำมันโช้คดีนะครับ นอกจากมันจะสร้างแรงต้านแรงหน่วงในจังหวะ rebound compression แล้วมันยังหล่อลื่นได้ดีด้วยเห็นไหมฮะ โช้คอายุ 25 ปี 20-25 ปีนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาผลิตในพศไหน ก็ถือว่าสวยมากนะครับ สมกับที่ผมรอคอยจริง ๆ นะ ก็เรียบร้อยนะครับ service เรียบร้อย test นะครับ กดสุดครับ ปล่อยครับปึ๊บโช้คก็ยืดตัวขึ้นนะครับ อย่างช้าๆนะครับ กดลงไปครับ ปล่อยครับ โช้คก็ยืดตัวขึ้นอย่างช้าๆนะครับ มาฟังเสียงจังหวะ rebound กันนะครับ ดังชัดเจนหนักแน่นนะครับ ทุกคลิกนะครับ โช้คเพื่อนๆ ถ้าตัวปรับ rebound มันไม่มีเสียงแบบนี้ก็เป็นอาการเริ่มแรกของห้องแก๊สรั่วนะครับ ก็ส่งมา service ได้นะครับ จะถือโอกาส service เป็นเลเวล1ไปเลยก็ได้นะครับ หรือว่างบน้อยนะครับ หรือว่าจะขายแล้วนะครับ ก็เอามา service เฉพาะอาการห้องแก๊สรั่วก็ได้นะครับ ประกอบสปริงประกอบ ตัวปรับ preload นะครับก็นำไปติดตั้งใส่รถคันเก่งของ ผมนะครับ จะได้ ซิ่งได้อย่างนุ่มนวลนะครับ ติดตั้งเข้าไปเรียบร้อยนะ พร้อมซิ่งแล้วนะ Rebound compression ก็ปรับใหม่หมดนะฮะ เดี๋ยวลอง ขี่เล่นดูเพื่อนๆที่ใช้โช้ค Ohlins อยู่ก็อย่าลืมนะครับว่ามันเป็นโช้คที่พรีเมียมมากๆนะครับ แล้วก็ต้องการการดูแลนะครับ มันไม่ได้เป็นโช้คที่ซื้อมาขี่จนมันแตกแล้วก็ถึงจะคิดถึงโรงงานนะครับ เพราะว่าถ้าถึงเวลานั้นมันอาจจะสึกหรอภายในจนไม่สามารถที่จะ ซ่อมบำรุงได้แล้ว